สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนค่ะ โอเปก พลัส เลื่อนประชุมจากเดิมวันอาทิตย์ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ไปเป็นพฤหัสหน้า สามสิบ พฤศจิกายน โดยไม่ได้แจ้งเหตุผลชัดเจน จุดกระแสเทขายทุบสัญญาฟิวเจอร์สน้ำมันดิบร่วงกระหน่ำ ก่อน rebound กลับขึ้นมาอย่าง dramatic พร้อมหลากหลายประเด็นและข้อสังเกต เริ่มจากสาเหตุการเลื่อน มีรายงานข่าวว่าซาอุดิอาระเบียอาจไม่พอใจที่สมาชิกบางรายผลิตมากไป ขณะชาติเล็กๆในแอฟริกาอย่างแองโกลาและไนจีเรียก็โอดครวญว่าโดนกดโควตา วันประชุมทั้งเดิมและใหม่ก็ดูเหมือนมีนัยยะค่ะ กำหนดเดิมอาทิตย์นี้คือ ยี่สิบหก พฤศจิกายน คือ หนึ่ง วันก่อนที่สัญญาออปชั่นน้ำมันดิบรุ่นมกราคม สองพันยี่สิบสี่ จะหมดอายุ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน กำหนดใหม่ สามสิบ พฤศจิกายน คือวันเริ่มการประชุมสุดยอดสภาพภูมิอากาศของสหประชาชาติ หรือ คอป ยี่สิบแปด ที่ ยู เอ อี ยักษ์ใหญ่คู่แข่งเศรษฐกิจร่วมภูมิภาคของซาอุ นักกลยุทธ์ KTAM วิเคราะห์พร้อมตอบคำถามเกี่ยวกับ Game of Oil จากเมื่อคืนสู่อนาคตในรายการ Fund Today เช้านี้ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่จุดหนึ่งห้า จุด ลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยย่อลงไปแรงก่อนดีดกลับขึ้นมาได้บ้าง แต่ยังอยู่ในแดนลบ ตอบรับแรงกดดันรายงานประชุมเฟดครั้งล่าสุด ระบุว่าควรดำเนินนโยบายการเงินในช่วงถัดไปอย่างระมัดระวัง และยังมีแรงกดดันจากกลุ่มพลังงาน ถูกหั่นประมาณการและราคาเป้าหมาย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปรับตัวอ่อนค่าในทิศทางเดียวกับสกุลเงินอื่นๆในภูมิภาค ยังไม่มีปัจจัยใหม่ที่จะมีผลต่อการเคลื่อนไหวของเงินบาทมากนัก ส่วนในฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเล็กน้อยค่ะ หลังจากที่ปรับตัวลงมา สอง วันทำการติดต่อกัน โดยมีแรงซื้อหุ้นกลุ่มส่งออก เนื่องจากเงินเยนอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบ ขณะที่นักลงทุนรอคอยการเปิดเผยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมจากรัฐบาลจีน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสี่สิบสามจุดหกหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันพุธ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนมีมุมมองบวกว่าเฟดได้ยุติวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้ว และเชื่อมั่นว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะสามารถหลีกเลี่ยงภาวะถดถอยได้ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นห้าพันสองร้ ร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์สาม จุด บวก ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบหกจุดหกสอง จุด บวก ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบห้าจุดแปดหก จุด บวก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธแต่ระดับสูงสุดในรอบ สอง เดือน นำโดยการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนไหวต่ออัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ค่ะ การเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปได้ช่วยหนุนบรรยากาศการซื้อขายด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบจุดเจ็ดสาม จุด บวก ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดจุดแปดสอง จุด บวก ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานลดลง แต่ระดับต่ำสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ ซึ่งบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดแรงงาน นอกจากนี้ดอลลาร์ยังได้รับปัจจัยบวกจากรายงานการประชุมของเฟด ซึ่งระบุว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก หากภารกิจการควบคุมเงินเฟ้อไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธค่ะ ลงไป ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์สิบเซนต์ต่อบาร์เรล หลังจากกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส ประกาศเลื่อนการประชุมนโยบายการผลิตน้ำมัน ซึ่งทำให้ตลาดวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปทานน้ำมันดิบในตลาดโลก นอกจากนี้ตลาดยังถูกกดดันจากรายงานสต็อกน้ำมันดิบที่สูงกว่าคาดของสหรัฐ ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์เก้าสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธ เนื่องจากการแข็งค่าของดอลลาร์เป็นปัจจัยกดดันตลาด โดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสองดอลลาร์แปดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ